ครับ ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะฮะ ก็ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน สปริง ผ้าเบรกนะผ้าเบรกรถเกี่ยว DC 70 นะฮะ นี่ฮะเครื่องมือเราก็จะทำ ง่ายๆฮะเก็บ เศษเหล็กฮะเศษเหล็ก ไอ้มอเตอร์ไซค์ฮะสเตอร์ที่มันหมดแล้วนะฮะ ก็เอามาแปลงฮะ มาแปลงฮะก็ นี่นะฮะ เอาเหล็ก2ตัวพาดตรงกลางนะฮะ ก็เจียให้มันเป็น เว้าๆหน่อยฮะเป็นเว้าๆหน่อยที่มัน ดัน แหวนกับสปริงเข้าไปนะฮะ แล้วเราจะก็ขัน ไล่เข้าไปนะฮะเนี่ยขัน เร่งเข้าไปนะ เร่งเข้าไปเรื่อยๆนะ จะมืดเลยนะครับ นี่ฮะเร่งเข้าไป เร่งเข้าไปเรื่อยๆครับ เร่งจนกว่าจะใส่ ปิ้นล็อกได้นะ ก็จะเล็งเข้าไปอย่างนี้ นี่ฮะ ไม่ต้องไปซื้อ เครื่องมือให้ยากนะฮะถ้าใครที่ เชื่อมเหล็กเป็นหน่อยก็ เอามาทำได้เลยนะฮะ ไล่เข้าไปเรื่อยนะครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ ใกล้จะเห็นแหวนนะฮะ ใกล้จะเห็นที่ เราใส่ปิ้นล็อกนะฮะ ตัวเดิม เลี้ยวที่มันจะ เบรกไม่อยู่ครับมันจะกระชาก มันจะกระชาก มันจะ เลี้ยว กระตุกกระตุกนะ เพราะสปริงมัน อ่อนแล้วสปริงมันล้าแล้ว นี่ฮะ ถ่ายเองครับ ถือเองถ่ายเอง ก็เห็นเขาทำมาจาก YouTube เหมือนกันนะก็ เลียนแบบเขาเหมือนกันนะมาลองทำดู ทำได้จริงๆครับ นี่ฮะ เข้าไปเสร็จแล้วเราก็จะใช้ ตัวนี้นะ โอ้ย ถ่าย เห็นหรือเปล่านะ จะใส่ ปินล็อกครับ มันวางไม่ เห็นเท่าไหร่ครับ ยังเอียงเลยนะครับ <laughs> ไม่มีที่วางอะหาตั้งกล้องก็ไม่มี พอได้อยู่นะ เอาด้านในด้าน มันค่อนข้างมืดนะ เนี่ย ใส่เข้าไปนะ ยัดๆนะครับบีบๆดันๆนะ มันก้านก็จะยากหน่อยนะมันแข็ง ได้นะเดี๋ยวก็หาอะไรมา เนี่ยดันเข้าไปนะเนี่ย นี่ฮะเข้าไปแล้วครับ เข้าหรือเปล่าเช็คดูอีกรอบนะฮะ เข้าเลยนะ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะ เนี่ยใส่ ชิปล็อกเข้าไปแล้วนะ ก็ทีนี้ก็คลายน็อตตัวนี้คลายออกครับก็เสร็จก็ประกอบได้เลยครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะฮะสวัสดีครับ